ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผัดไส้ถั่วเขียวให้เป็นไส้เค็มกันนะคะ เพื่อที่จะมาทำไส้ขนมนะคะ ทำเป็นข้าวต้มมัดก็ได้นะคะ หรือทำเป็น ขนมเทียนอะไรได้หมดนะคะ เดี๋ยวมาผัดไส้กันเลยนะคะ มีถั่วเขียวที่เรานึ่งไว้นะคะ พอนึ่งมาใหม่ๆเราก็บี้ ให้มัน ละเอียดนิดนึงนะคะ ไม่ต้องมากนะคะ ละเอียดหยาบๆนะคะ ก็มีกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ มีหมูสับ นะคะ มีผงปรุงรสน้ำตาลทราย ใส่น้ำมันไปนะคะ น้ำมันพืชไป สัก1ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะเอากระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ ใส่ไปสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ เราใส่ตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะคะ เครื่องเทศก็จะได้ค่อยๆร้อนไปพร้อมกับน้ำมันนะคะ ก็จะได้หอมอบอวลนะคะ แทนที่จะไหม้นะคะ ถ้าเราใส่ตอนน้ำมันร้อน เครื่องเทศของเราก็จะไหม้นะคะ ใส่หมูสับไปนะคะ หมูสับนี่เราใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ พอดีหลานชอบนะคะ เราก็ต้องใส่นะคะ หมูสับ ทำเป็นไส้ขนมได้หลายอย่างนะคะ ไส้ขนมเทียนนะคะ ข้าวต้มมัดนะคะ ถ้าขนมเทียนก็ไม่ต้องใส่ หมูสับนะคะ ข้าวต้มมัดสูตรจริงๆของเขาจะเป็นหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็มีถ้าเป็นหมูเนื้อหมูก็จะมีมันด้วยนะ ก็เลยเอาเป็นหมูสับแทนนะคะ ทานง่าย คนแก่ก็ทานได้นะคะ แล้วก็ผัดให้หมูสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไปนะคะ ใส่ผงปรุงรสไปให้รสจัดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะใส่สูตรไว้ใต้คลิปนะคะ ใส่ถั่วไปนะคะ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หอมฉุยเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ไส้ขนมของเรานะคะ ไส้ขนมนี้ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ ถ้ามันรสจัดเกินไปเราสามารถที่จะเติมถั่วได้นะคะ